อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างไหม อยากจะมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจ หรืออยากจะขยายกิจการ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยากไปเรียนต่อแต่ไม่มีเงินทุน วันนี้เรามีทางออกง่ายๆ มาแนะนำให้รู้จัก การขอสินเชื่อจากที่นี่ง่ายกว่าที่คุณคิด มันเหมือนกับการช้อปปิ้งออนไลน์เลยล่ะ เพราะคุณแค่กรอกข้อมูลเล็กน้อย แล้วรอการอนุมัติ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องไปธนาคาร เริ่มต้นจากการกรอกข้อมูลส่วนตัวซะก่อนนะ แล้วก็เลือกประเภทสินเชื่อที่คุณต้องการ ทีนี้ก็ตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆ ก็ทำได้อย่างง่ายดาย ยกตัวอย่างนะ อย่างคุณบอยเจ้าของร้านอาหารเล็กๆ เขาตัดสินใจจะขอสินเชื่อจากที่นี่ ซึ่งมันมีขั้นตอนสมัครง่ายมากๆ แค่กรอกข้อมูลส่วนตัวก็อย่างที่บอกไป แล้วก็เลือกประเภทสินเชื่อที่ต้องการ จากนั้นก็แค่รอการอนุมัติไม่ถึงสองนาที เขาก็ได้รับการอนุมัติแล้ว หลังจากได้รับการอนุมัติ คุณบอยก็ได้รับเงินที่ต้องการไปใช้ในการขยายร้านอาหารของเขาเอง และสินเชื่อในวันนี้เขามีชื่อว่า Good Money เงินดีๆเพื่อคนไทย ซึ่งหาดาวน์โหลดได้จาก App Store และก็ Google Play Store เท่านั้น อันนี้เป็นเครือข่ายของธนาคารออมสิน เหมาะกับทุกคนทุกอาชีพตัวจริง มีทั้งสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money และก็สินเชื่อ Nano Good Money โดยสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money ก็จะเหมาะกับพนักงานประจำแล้วก็เจ้าของกิจการที่จดทะเบียน ส่วนสินเชื่อ Nano Good Money จะเหมาะกับเจ้าของกิจการที่ไม่ได้จดทะเบียน อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ ร้านขายของเล็กๆ ร้านที่ขายของออนไลน์ หรือร้านในตลาดรวมทั้งอาชีพอื่นๆ โดยทั้งสองสินเชื่อจะมีความเหมือนกันตรงที่เขาจะมีสินเชื่ออยู่สองประเภท ก็คือแบบแรกเนี่ยรับเงินก้อนครั้งเดียว คือจะเป็นการผ่อนชำระคืนเป็นงวด ด้วยการผ่อนชำระคืนเท่ากันทุกเดือน แล้วก็แบบรับวงเงินหมุนเวียน ก็สามารถจะเบิกใช้ได้ตามต้องการนะภายในวงเงินที่ได้รับ และชำระคืนก็ทำได้ทั้งแบบขั้นต่ำบางส่วนแล้วก็เต็มจำนวน แต่ความต่างจะอยู่ที่วัตถุประสงค์ สินเชื่อส่วนบุคคล Good Money มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีพ การประกอบอาชีพ ส่วนสินเชื่อ Nano Good Money มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อการประกอบอาชีพ ส่วนเอกสารที่ใช้ก็ใช้ตามอาชีพเท่าที่มีกันได้เลย ใครที่เลือกแบบสินเชื่อนาโน สามารถจะใช้สำเนาค่าใช้จ่าย สาธารณูปโภค หรือค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจ อย่างเช่นสำเนาใบแจ้งยอด ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเช่าพื้นที่ร้านค้าประมาณนี้ ผู้ขอสินเชื่อควรจะมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี มีรายได้ขั้นต่ำ แปดพัน บาท พนักงานประจำอายุงาน หก เดือน ส่วนเจ้าของกิจการอายุกิจการ หนึ่ง ปี สินเชื่อส่วนบุคคล อนุมัติวงเงินสูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ หรือไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือน ส่วนสินเชื่อนาโน อนุมัติวงเงินไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ แต่ว่าให้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และผ่อนชำระสูงสุดได้นานเพียง ยี่สิบสี่ เดือน ดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอก อยู่ที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนดอกเบี้ยสินเชื่อนาโน ก็เป็นแบบลดต้นลดดอกเช่นเดียวกัน แต่จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่ว่าคุณจะเลือกสินเชื่อแบบไหนก็ตามเนี่ย คุณสามารถจะเบิกถอนวงเงินสินเชื่อในแต่ละครั้งไม่น้อยกว่า สองพัน บาท เบิกถอนเงินจากวงเงินสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน Good Money โดยสามารถโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ และชื่อบัญชีตรงกับผู้ที่ขอสินเชื่อเท่านั้น สินเชื่อส่วนบุคคลจะมีค่าธรรมเนียมเป็นค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินเบิกใช้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มีค่าธรรมเนียมในการติดตามทวงถามหนี้ ห้าสิบ บาทต่อครั้ง กรณีที่ค้างชำระมากกว่า หนึ่ง งวด และ หนึ่งร้อย บาทต่อครั้ง กรณีค้างชำระมากกว่า หนึ่ง งวด รวมทั้งค่าบริการในการตรวจสอบข้อมูลเครดิต เจ็ดสิบ บาทต่อครั้ง ส่วนสินเชื่อนาโน ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น ทั้งสองสินเชื่อมีข้อควรระวังนะ หากว่าจ่ายไม่ครบเต็มจำนวน หรือชำระขั้นต่ำไม่ตรงตามที่ระบุไว้ หรือว่าจ่ายหลังจากวันที่ครบกำหนดไปแล้ว ก็จะมีดอกเบี้ยซึ่งอาจจะสูงขึ้น หรืออาจจะเป็นเบี้ยปรับก็ได้ กรณีที่คุณผิดนัดชำระนะ งวดใดงวดหนึ่ง บริษัทเนี่ยเขาก็อาจจะคิดแล้วนะในฐานะเจ้าหนี้ ระหว่างนี้เนี่ยคุณอาจจะโดนขายหนี้ อาจจะบอกเลิกสัญญาหรือว่าดำเนินการตามกฎหมายก็ได้ อย่างเช่นฟ้องร้องคดีหรือว่าบังคับคดี กรณีคุณที่เป็นผู้กู้ถึงแก่กรรม สัญญานั้นก็จะเป็นอันระงับไปนะ เพียงแต่ว่าทายาทของคุณต้องชำระหนี้คงค้างคืนแก่บริษัททั้งจำนวน และระหว่างนี้หากคุณมีปัญหาในการชำระคืนเงินกู้ตามเวลาที่กำหนดจริงๆ ก็อย่าลืมแจ้งให้บริษัททราบทันที คุณคงเห็นแล้วว่าไม่ใช่แค่เจ้าของร้านอาหารนะ ที่สามารถจะขอสินเชื่อจาก Good Money ได้ คนทำธุรกิจทุกประเภทหรือทุกอาชีพ หรือแม้กระทั่งคนทั่วไป ที่ต้องการเงินด่วนก็สามารถจะขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน Good Money ได้อย่างง่ายดาย และจากการขอสินเชื่อผ่าน Good Money เนี่ย ก็ไม่เพียงทำให้ธุรกิจคุณเติบโตนะ ยังช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งในเรื่องการพัฒนาธุรกิจหรือแม้แต่กระทั่งการลงทุนในโอกาสใหม่ๆ ง่ายๆขนาดนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วอย่ารอช้า ลงทะเบียนเพื่อสมัครสินเชื่อ Good Money วันนี้ แล้วเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงทางการเงินของคุณเลย เพียงคลิกที่ลิงก์หรือดาวน์โหลดแอป Good Money เงินดีๆเพื่อคนไทย แค่คลิกชีวิตก็เปลี่ยน